แล้วว่า skin ลิต้าก็เนียนอยู่นะ เราไปยืนตรงนี้มันจะเนียนปะ
เอเฮ
เติมน้ำก่อนดิ เติมน้ำอ่ะ เติมดิ เติมหาเอ้ย ลงมา อ้าว no no แม่ ลูกมาแล้ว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 ลูกกินฮะ
เอเฮ
คนนั้นหรือเปล่าคนเธอเป็นหรือเปล่าเธอเป็นหรือเปล่าฉันแอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลยตามองอยู่นะเดี๋ยวนะ เฮ้ยเธอหรือเปล่า
เอเฮ
สักป้าไหมลูกจริงลูกอยากลูกสักป้าโอ๊ยเดี๋ยวแม่หิวแม่หิว กินโอ๊ยแม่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 อุ้ย กดโอ๊ยแม่แม่ แม่หยิบมาทั้งขวดสิแม่ โอ๊ยแม่กำลังจะขี้แตกคานี่แล้วโอ๊ยไม่ถูกตรงไหน
เอเฮ
ไม่เพื่อนเพื่อน32คนนั้นจะต้องมีเรา32คนนั้นจะต้องมีเราเธออย่า เราจะต้องเป็นหนึ่งใน32คนนั้น โอ๊ย อ้าวอันนี้คือรอดเหรอ ตาย โอ๊ย ฮะ ฮะ
เอเฮ
แม่ต้องดูแลลูกตลอดทุกสถานการณ์แม้กระทั่งในไอเอดก็ต้องอย่ามาดูลูกอีกล่ะก็ได้มา โอ้ โห โอ้แม่แม่ยังท้องเสียอยู่อีกเหรอแม่แม่ผมใช่แต่กินก่อนกินก่อน กินก่อนเฮ้ยกินแล้วโอ้ท้องเสียโอ้ไม่ท้องเสียนี่หว่าโอ้ โอ้ยเราไม่อยากเล่นเกมนี้แล้วไม่อยากเล่นแล้วเกมอะไรเนี่ย
เอเฮ
เพื่อนจะตัดหน้าเราเพื่อนเราจะต้องตัดหน้าเพื่อนไม่ใช่เพื่อนมาตัดหน้าเรา ไปละ เฮ้ยเฮ้ย
เอเฮ
แม่เราจะไม่ไหวแล้วลูก แม่ขอโทษ โอ้โห แม่ไม่กด แม่ลืมกด แม่ลืมกดชักโครกแม่
เอเฮ
ถอดจิตมาดูโอ้ โห ถอดจิตเลยนะจะถอดจิตไปหนึ่งแล้วจะดูตัวเอง อุ้ยหน้ามาเตอร์เวอร์โอ้ย เหรอฉันอุตส่าห์ไว้ใจเธอไอ้เปปป้าพิกฉันอุตส่าห์ไว้ใจเธอ อุตส่าห์ไว้ใจเธอนะ แต่รู้สึกคิดว่าแบบเราอยู่ด้วยกันมาแต่ตาที่แล้วแต่กูจะไม่ทำอะไรฉันหรอกอ่ะ แต่เธอทำแบบนี้ สวย
เอเฮ
เลยเล่นเลยใช่เล่นเลยโอ้ย <laughs> เกมมันจะเล่นลิตาแล้วโอ้ย
เอเฮ
ถ้ามีแค่เนี้ย ทำยังไงอะ
เอเฮ
ไม่น่าเลยกระซิกกระซิกอุ้ยไม่น่าเลยกระซิกกระซิกไม่น่าเลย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 ทำยังไงอะถ้าเราเป็นเราต้องฆ่าคนใช่ป่ะ ถ้าปาไม่เป็นอ่ะช่วยด้วย เอ็งมาดิ
เอเฮ
เอาไปวิ่งวิ่งเฮ้ยวิ่ง เฮ้ยคนสุดท้าย
เอเฮ
ทำไมเราแบบว่าเราโดนตีเท่าไหร่แต่ว่าไม่ตายสักทีอะเฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วถอนกระบูนจะตายแล้ว ถอนกระบูน จะตายแล้ว ถอนกระบูนจะตายแล้ว อ้าว ว้าย
เอเฮ
โอ้โนแม่ เฮ้ยได้ยินเสียงเหมือนอะไรอะไรอะไรหกนั่นไงอะไรหกได้ยินเสียงเหมือนอะไรหกเฮ้ย โอ้ no โอ้ no โอ้ no แม่ โอ้แม่ แม่ แม่ แม่แค่แม่กินน้ำแม่ทำขวดแม่ทำแก้วหายเลยแม่ เอ้ยอะฮะ แม่คะแค่
เอเฮ
เวลาของเรา <laughs> เฮ้ยด่าดีตั้งแต่เฉิดฉายเฮ้ยไม่น่าพูดเลย
เอเฮ
อะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ย genius like kick นั่นอุ้ยมันเร็วไปวะอุ้ย โอ้
จะเอตัวเอง
เฮ้ย
เอเฮ
แล้วจะทำอะไรดีให้เป็นการ์ตูนอะ ทำอะไรที่มันง่ายๆมา อย่างเช่น <laughs> อุ้ยแพทริกฉัน
เอเฮ
โอ้ย แม่จ่ายค่าไฟหน่อยแม่โอ้ยกาแฟแม่ทำหกเลยแม่แม่คิดดูดิ นมแล้วแม่ทำกล่องนมหายไปไหน ลิตาที่ว่าสู้ชีวิต แต่ก็ยังโดนแม่สู้ชีวิตกลับแล้วเนี่ย กล่องนมแล้วแม่
เอเฮ
แรนดอมเกมไหม ขอเถอะได้อะไรดีๆเถอะ อะไรอะสกายโวโอ้ my god เอาออกเอาฮาริตาออกไปจากที่นี่พาออกไป
เอเฮ
พันธมิตรพันธมิตร อันนี้เนียนค่ะเนียน <laughs> เพื่อนหน้ามาเต๋อแล้วสวยเปล่าเฮ้ยอย่าตี เฮ้ยไม่ <laughs> เฮ้ย เห็นหน้ามาเต๋อแล้วเธอรับไม่ได้เหรอเพื่อน
เฮ
ไม่เกรงใจใครไงมันคืออะไร <laughs> มันคือโจทย์การสร้างดวงดาวไงคะ ดวงดาวของเรามันต้องดุดันแบบไม่เกรงใจใคร อันนี้ คุณ
เฮ
ขาเลยต้อย อย่า อย่าเป่าหนู อย่าเป่าเฮ้ยอย่าเป่าอย่า
เฮ
ก็ทำได้ค่ะ
เฮ